ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
ช่วงสุดท้ายครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมกับประเด็นการคืนรถกับไฟแนนซ์นะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับคุณธีรวุฒิประกายสันติสุขต่อนะครับว่าถ้าเป็นผู้ค้ำคุณธีรวุฒิฮะ ถ้าเป็นผู้ค้ำจะต้องรับผิดชอบอย่างไรผมยกเป็นเคสตัวอย่างเลยได้ไหมครับเวลาจะได้สั้นๆอย่างเช่น
ครับ ครับ
ผู้ซื้อเนี่ยติดไฟแนนซ์อยู่2เดือนแล้วไฟแนนซ์โทรมาทวง นะครับผู้ค้ำผิดชอบผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดชอบอย่างไรบ้าง
ครับ คือตามนะครับหลักกฎหมายนะครับ
ครับ
การทำสัญญาเช่าซื้อเนี่ย แล้วมีการทำค้ำประกันนะครับอีกหนึ่งสัญญาเนี่ย ผู้ให้เช่าซื้อหรือไฟแนนซ์เนี่ย เขาจะกำหนด 100% เลยนะครับ
ครับ
ผู้ค้ำประกันต้องรับผิด เหมือนนะครับลูกหนี้ร่วม
อืมครับ
เช่นเดียวนะฮะรับผิดแบบทุกอย่างทุกรายการทุกกรณีเนี่ยเหมือนผู้เช่าซื้อเลย
ครับ อืมครับ
นะฮะกรณีที่นะครับทางผู้เช่าซื้อเนี่ยผิด2งวดแล้วโดนไฟแนนซ์ทวงถามเนี่ย อันนี้เนี่ย ถ้าว่ากันตามหลักสัญญาเนี่ยก็คือจะต้องรับผิดในเงินค่างวดที่ค้าง
ครับ
ที่เขาทวงมาละ
ครับ
นะฮะ
อ๋อก็คือรับผิดชอบเท่ากันถ้าเกิดมีการฟ้องร้องศาลเขาก็จะฟ้องผู้ค้ำด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับรับผิดเสมือนลูกหนี้ร่วมนะฮะในทางกฎหมายที่เขาใช้คำกัน
อ๋อ ครับสมมุติผู้ค้ำเป็นข้าราชการล่ะอย่างนี้ผมมีเคสโดนปรึกษามาน้องก็เป็นข้าราชการแล้วเขาเป็นผู้ค้ำแล้วถูกทวงถามมาตรงเนี้ย
ครับ
นะครับทางไฟแนนซ์บอกว่ากำลังจะส่งเรื่องดำเนินคดีกับทางศาลในหน้าที่การงานเขามีความเดือดร้อนไหม
อันนี้ต้องบอกว่าเดือดร้อนมากๆเลยนะครับ
ครับ
การค้ำประกันเนี่ย ทาง นะฮะวงการกฎหมายเขาท่องกันมาเลยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่ง
ครับ
เอากระดูกมาแขวนคอ
อืม
นะฮะ คือรถอะไรต่างๆเนี่ยผู้เช่าซื้อเขาไม่ได้เอามาให้เราขับนะฮะในทางปฏิบัติเนี่ย
ครับ
ผู้ค้ำเนี่ยไม่เคยได้แอมบอกในรถยนต์แน่นอน
<laughs>
ในกรณีแบบนี้เนี่ย ทางข้าราชการท่านที่ยกตัวอย่างเนี่ยเดือดร้อนนะฮะ
ครับ
แล้วเมื่อถูกฟ้องศาลเนี่ย ก็จะต้องรับผิดเนี่ย ลูกหนี้ในฐานะลูกหนี้ร่วมเนี่ยเช่นเดียวกับทางผู้เช่าซื้อเลย นะฮะและไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเป็นอื่นด้วย
อืมครับ ครับ
นะฮะ
ถ้าเราเจอสภาพจำยอมเลยเนี่ย
มันเป็นเรื่อง การนะฮะประกันโดยบุคคลซึ่ง กฎหมายเขาบังคับนะครับว่าจะต้องรับผิดเนี่ย
ครับ
อืม
เท่ากับผู้ที่เช่าซื้อ
ครับ
ซึ่ง เรื่องแบบนี้นะครับมันมีปัญหาเนี่ยมานานมากนะครับ
ครับ
แล้วเป็นกรณีที่ ตอนค้ำประกันนะครับให้กันเนี่ยก็ไม่คิดว่าทางผู้เช่าซื้ออะไร เขาจะมาผิดสัญญาก็ดูอาจดูดีเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อน
เป็นญาติกัน
เป็นญาติเป็นแฟนกันอะไร
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะผิดนัดผิดสัญญาแต่ว่า อย่าลืมนะฮะว่าเวลาเราไปขอผ่อนเนี่ยมัน4 ปี6 ปี7 ปีก็มีเหมือนกันบางที
ใช่ครับ
มันความไม่แน่นอนมันมีทุกเดือน
อืม
นะฮะแล้วเวลาผิดสัญญาอะไรกัน
ครับ
โทรหาเขาเนี่ยส่วนใหญ่โทรไม่ติดแล้วนะเขาเปลี่ยนเบอร์แล้วนะเขาเลิกคบเราแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ผู้ค้ำประกันถูกบังคับคดีก่อนเลยครับ
อืมครับ
เพราะเป็นข้าราชการมีทรัพย์สินมีที่อยู่แน่นอนสืบทรัพย์ง่ายครับ
ครับ
สืบทรัพย์ง่ายเพราะฉะนั้น โดนยึดทรัพย์ก่อน
อืม
แน่นอน
สมมติทรัพย์ไม่มีให้ยึดสมมติเริ่มต้นพอเขาส่งไปศาลก็ไปอยู่ในชั้นไกล่เกลี่ยถ้าเกิดไกล่เกลี่ยจบขอผ่อนชำระอะไรได้มันก็จบถูกไหมฮะ
ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดมันไม่จบทางไฟแนนซ์เขาสามารถเอาความผิดได้ก็คือขอหักเงินเดือนถูกไหมฮะ
ครับ
ครับแล้วการหักเงินเดือนนี่เขาจะหักเป็นแบบไหนฮะ เต็มจำนวนหรือว่าเป็นยอดที่ ข้าราชการคนนี้จะพอไหวหรือจะอย่างไร
คือการอายัดเงินเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
ในส่วนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า กรณี ที่อายัดเงินเดือนของทางข้าราชการเนี่ยมันมีกฎหมายตัวใหม่ขึ้นมา
ครับ
มีเกณฑ์อยู่
นะฮะ มีเกณฑ์อยู่
ล็อกไม่ได้
มันก็อายัดไม่ได้
ใช่
ในส่วนตรงนี้นะครับแต่ว่าผมจะเรียนอย่างนี้ดีกว่า
อืม ครับ
คือกรณีเนี้ยทางผู้ค้ำเนี่ยโดยมากเนี่ย เท่าที่ผมทำคดีมาเนี่ย
ครับ
ครับ
เขารับชำระเนี่ย แทนผู้ที่เช่าซื้อเนี่ยทั้งหมด
อืม
นะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือว่ากลัวประวัติของตัวเองเสียกลัวถูกยึดทรัพย์บังคับคดีเพราะ เวลาฟ้องคดีพวกเช่าซื้อเนี่ยโดยมากเนี่ยทุนทรัพย์มันจะอยู่ย่าน 5-6 แสนกัน
อืม
ไม่เกินล้านนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ชำระให้หมดแล้วเขาก็ไปใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยฟ้องเอากับผู้เช่าซื้อ
อืม
ประเด็นเนี้ยถามนิดนึงท่านธีรวุฒินะฮะ
ครับ
ในกรณีผู้ค้ำเนี่ยพอโดนตกเป็นกระไดพลอยโจรแล้วถูกไหมฮะ เขาจะอ้างต่อศาลได้ไหมว่าทำไมทางบริษัทลิสซิ่งไม่ไปบังคับคดีกับ ผู้ซื้อรายแรกก่อน ใช้ยกประเด็นอ้างนี้ได้ไหมฮะเรียนสอบถามครับ
ไม่ได้เลยครับเพราะว่าในหลักกฎหมายเนี่ยจริงๆก็มีสิทธิ์เกี่ยงแ
เหรอ
อืม
อืม
ต่นะฮะ
ครับ
ครับ
คือในจุดตรงนี้เนี่ยในสัญญาค้ำประกันเขาจะทำล็อกไว้เลยว่าคุณห้ามอ้าง ในลักษณะว่าต้อง
อืม
อืม
ไปเรียกร้องฟ้องกับทางผู้เช่าซื้อหรือลูกหนี้ชั้นต้นก่อน
ครับ
ตัวนี้ สัญญาค้ำประกันเขาปิดตายจุดนี้
เป็นยินยอมโดย
อ๋อ
ไว้สนิท
อัตโนมัติเลยเนี่ย
ใช่ครับคือ
อืม
ในเมื่อเราค้ำประกันเนี่ยเราต้องท่องไว้เลยนะครับต้องเตือนใจตัวเองไว้เลยว่าเราอาจจะถูกฟ้อง
ครับ
ครับ
นะฮะถ้าให้แนะนำต่อไปก็คือ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปค้ำเลยนะครับ
คุณธีรวุฒิผมคาใจอยู่ข้อหนึ่งที่คุณธีรวุฒิบอกว่าเงินเดือนถ้าเป็นข้าราชการไฟแนนซ์ไม่สามารถที่จะมาหักได้ถูกไหมครับ
ฮะ ครับ
แล้วไฟแนนซ์จะเอาความผิดอะไรได้อีกไหม
ไฟแนนซ์นะครับ
ก็สืบทรัพย์สืบทรัพย์ใช่ไหมฮะ
ไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็จะต้องไปดำเนินการ นะครับ
ครับ
สืบทรัพย์
ถ้าสมมติสืบทรัพย์แล้วไม่มีล่ะฮะ
ในส่วนอื่น สืบทรัพย์ไม่มี
ครับ
สืบทรัพย์ไม่มีเขาก็จะต้องทำนะครับ ใช้เขาเรียกว่ารอเวลาแล้วก็สืบหาจนกว่าจะเจอนั่นแหละเพราะว่าสมมติยอดหนี้มันไม่เกินในส่วนของผมที่บอกก็คือว่า1
อืม อ๋อ
ล้านเนี่ยมันไม่เข้าคดีล้มละลายอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ในจุดตรงเนี้ย
อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
อ่าฮะ
ก็ต้องดำเนินการเนี่ยสืบทรัพย์ไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะพบเพราะกฎหมายให้
ถ้า
อ๋อ
เวลา10 ปี
10 ปีนี้เริ่มจากวันฟ้องใช่ไหมฮะ
เอ่อ
เปล่าครับนับจากวันที่ศาล มีคำพิพากษาครับ
อ๋อครับ
ท่านธีรวุฒิแล้วในเคสนี้กลับกันถ้าเป็นเอกชนนะ คนทำงานไม่ได้เป็นข้าราชการแต่ว่าเงินเดือนไปถึง20,000แต่เป็นผู้ค้ำอย่างเงี้ย แล้วเงินเดือนไม่มีการปรับอย่างเงี้ยมันถึง10 ปีแล้วจบไปมันมีอย่างนี้ไหมเรียนสอบถามนิดนึงสิอันนี้จะถามแบบ
มันก็มีครับคือถ้าเป็นเอกชนเนี่ย
พอดีคิดออก
นะครับเมื่อสืบทรัพย์หรืออะไรไม่พบเนี่ย
ครับ
ทางเจ้าหนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะไปยึดอะไรมาเพื่อขายทอดตลาด ชำระหนี้ตามคำพิพากษาได้เนี่ย
ครับ
เขาก็ เมื่อสืบไปสักระยะหนึ่งเนี่ยทางทีมงานเขาก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากมายหรอกครับเพราะว่าคดีมันแบบนี้มันเยอะ
อืมก็ต้องปล่อย
อืม
นะ
หมดอายุไปโดยปริยาย
ใช่ก็หมดอายุความในเรื่องการบังคับคดีไประยะเวลาในการบังคับคดีไปนะครับ
อ่า
อืมครับ
ก็ต้อง10 ปีใช่ไหมฮะในการ
ครับ
10ปีคืออะไรก็10
ฟ้องร้อง
ปีหมด
ก็พูดง่ายๆว่าถ้าอย่างนี้บางคนบอกผมมีแค่เนี้ยผมก็อยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถูกไหมอยู่เอกชนอย่างเงี้ยก็ปล่อยคดีหลุดไป
ใช่
เยอะไหมฮะอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ถามเพื่อเป็นความรู้ ไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านเอามาเป็นประเด็นในการ ต่อรอง
อ้าวก็เป็นความรู้นะ
เชิญครับ อืม
ใช่ป่ะ
เออมันก็มีการปล่อย มันก็มีการปล่อยเนี่ยจนขาดอายุความไปแต่ว่า คือถ้าส่วนใหญ่นะฮะเขาก็จะหลบหลีกนะครับการทำนิติกรรมที่จะให้ตัวเองมีทรัพย์สินเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ปล่อยให้มันขาดไป10 ปี ก็เยอะนะครับก็เยอะ ก็เยอะอยู่
ครับ
ทีนี้
อ๋อ
อันนี้ก็คือ
บาง
ครับ
เชิญเชิญเชิญฮะเชิญเชิญ
ฮะก็เลย หลายคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปสนใจในเรื่องการที่จะเข้าไปคุยเจรจาอะไรกับทางไฟแนนซ์นะฮะ
อืม
อืม
อันนี้ก็คือปล่อยให้เรื่องเงียบไป
ครับ อืม
อันนี้ก็มีเยอะมีเยอะ
ครับ
ทีนี้บางทีเรียนสอบถามในกรณีผู้เช่าซื้อนะฮะเพราะว่าพอว่าติดไฟแนนซ์แต่จริงๆเขามีทรัพย์แล้วเขาโอนทรัพย์ไปเลยจนกระทั่งเขาไม่มีตังค์เงี้ยเรามีการ บริษัทมีการสืบทรัพย์ตรงนี้ด้วยไหมฮะ
มีฮะ อันนี้ก็คือว่ามีการสืบทรัพย์ นะครับในเรื่องของการโอนที่ดินโอนทรัพย์สินอะไรพวกนี้ถ้าสืบรู้ว่าในระหว่างที่มี
ทรัพย์สิน
เป็นหนี้ทางไฟแนนซ์และมีการโอนเพื่อยักย้ายถ่ายเทหลบหลีกการบังคับคดีเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ถ้าทราบนะฮะก็จะเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ขึ้นมา
อืม ครับ
อืม
นะครับก็อาจจะโดนฟ้อง นะครับเป็นคดีอาญาเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม
อื
ครับ
ม
โอเค ได้ครับคุณธีรวุฒิวันนี้รบกวนเวลาเท่านี้ดีกว่านะครับวันนี้ผมว่ามันก็กระจ่างหมดแล้วนะครับแล้วก็ทางผู้ซื้อผู้ค้ำก็จะได้รู้แล้วว่าถ้าตัวเองจะคืนรถไฟแนนซ์จะต้องทำอย่างไรนะครับขอบคุณท่านธีรวุฒิมากเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ยินดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
จริงๆเรื่องการคืนรถไฟแนนซ์อาจารย์ผมที่เรานำเสนอเรื่องนี้ผมก็ถูกปรึกษามานะครับแล้วก็ผมเห็นว่าตอนนี้มันก็มีธุรกิจใหม่ที่อย่างที่บอกอะรับคืนรถไฟแนนซ์อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นธุรกิจนี้นะพอเราเห็นธุรกิจนี้เราก็แปลกใจแล้วเราก็ตกใจเอ๊ะตกลงมันทำได้หรือทำไม่ได้ก็อย่างที่คุณธีรวุฒิบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ข้อกฎหมายถ้าเราเข้าไปแล้วมีทนายหรือว่ามีนักกฎหมายที่มีความรู้นิดนึงไปเจรจาต่อรองก็ดี
ครับ จริงๆมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่คุณกฤตชัยถามคุณธีรวุฒิเนี่ยก็คือที่บอกว่าถ้าคุณไม่ผิดสัญญา
ครับ
ก็พวกทนายนี่แหละถูกไหมแต่เนี้ยแล้วไปคืนฟรีแล้วจะมาเรียกเก็บค่าใช้บริการอ่ะ
<laughs> ใช่ บางคนอย่างนี้อาจารย์บางคนที่ผมเจอมาเนี่ยคืออย่างนี้พอรถไปคืนแล้วไม่รู้ก็เลยไปเซ็นเอกสารบางอย่างอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นต้องมีความรู้จริงๆครับอ่ะ
ค่าใช้บริการ อืม ใช่ ฝากข้อคิดนะครับท่านผู้ชม นะครับว่าเราหาวิธีป้องกันยังไง
จริงๆจริงๆพอเราคุยเรื่องรถเสร็จเดี๋ยววันไหนต้องนัดกับคุณธีรวุฒิอีกสักเทปหนึ่งนะ
นะครับ ว่า
เอาเรื่องรถเรื่องบ้าน
เรื่องบ้าน
<laughs> อ่ะถูกไหมฮะ
คือกระบวนการมันอาจจะใกล้เคียงกันอาจจะแตกต่างกันในวิถีการต่อรองการเจรจา
อ่า ใช่แล้วครับแล้วก็ผมก็เชื่ออย่างว่ามาตรฐานในข้อกฎหมายก็จะแตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้น
ถูกไหม ถูกต้อง
ถ้าเรามีความรู้และเราจะต้องเป็นผู้ที่จะต้องต่อรองกับไฟแนนซ์แล้วก็ธนาคาร เรื่องบ้านก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการมีระเบียบวินัยการใช้จ่ายเงิน
ครับ
นะครับแต่ว่าถึงบอกว่า
อาจารย์ อาจารย์
ไม่มีใครคาดการณ์ได้
ผมเชื่ออย่างว่าใครก็มีระเบียบวินัยนะซื้อรถแต่ปัญหาพอผลกระทบโควิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่
ถูกต้อง
control ไม่ได้จริงๆ
เขาเรียกว่าเชื้อปราบเซียนฮะ
ปราบทุกอย่างครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับจะขออนุญาตเป็นข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการครับเราอยากจะให้ทุกท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพครับเชิญเลยครับอาจารย์โรจน์ฮะ
ครับผลิตภัณฑ์ยับยั้งโควิดจากทางบริษัท TBI โพลินนะครับผมความปลอดภัยและผลข้างเคียงของวัคซีนนะครับที่ใช้ป้องกันโควิด -19 จากคลิปดังกล่าวที่จะขึ้นหน้าจอนะครับก็คือทิฟฟานี่โดเวอร์ผู้จัดการพยาบาลวัย 30 ปีของโรงพยาบาลนะครับ CSI Memorial ในเมืองทัตตานูการัฐเทนเนสซีเกิดอาการเป็นลมหลังจากฉีดวัคซีน BNT 16 2B2 อาจเป็นผลข้างเคียงจากการได้รับวัคซีนซึ่งควรระวังวัคซีนที่รัฐบาลไปซื้อมาอย่างไม่มีการรับรองอย่างเป็นกิจลักษณะและควรศึกษาผลข้างเคียงที่ได้รับให้ดีเสียก่อน ดังนั้นควรใช้ไบโอนอกของ TBI และชุดป้องกันของ TBI จะดีกว่าเพราะทางบริษัท TBI โพลีนจำกัดมหาชนได้ส่งตัวอย่างผลิตภัณฑ์รวมไปถึงไบโอนอกมาให้ทางศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประเสริฐเอื้อวรากุล รองคณบดีฝ่ายวิจัยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ได้ทดสอบตัวอย่างเชื้อซาร์โค2หรือไวรัสโควิด -19 นะครับจึงได้นำผลิตภัณฑ์ไบโอนอกมาใส่รวมกับเชื้อแล้วทิ้งไว้พบว่าเพียงไม่กี่นาทีเชื้อไวรัสดังกล่าวก็ตาย จึงทำให้เห็นว่าไบโอนอกมีส่วนผสมบางอย่างที่สามารถฆ่าเชื้อโรคโควิด -19 ได้ย้ำว่าเป็นเพียงการทดสอบในหลอดทดลองเท่านั้น ทั้งนี้ยังมีผลิตภัณฑ์สุขอนามัยชีวภาพน้ำยาบ้วนปากมี2กลิ่นด้วยกันคือ Herbert Jingle และกลิ่น Cool Mint รวมไปถึงน้ำยาล้างจานนะครับ TBI Easy Clean และผลิตภัณฑ์ยับยั้งเชื้อโรค ไมโอนอก Solution สูตรยับยั้งแบคทีเรียและไวรัสนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ทาง online market tbipolin.co.th นะครับที่ขึ้นหน้าจอของเรานะครับผม
ครับและนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนรายการวันนี้ประเทศไทยอยากให้ทุกท่านได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆของ TPI
ใช่ครับผมครับ
ช่วงท้ายฮะอาจารย์
ก็หวังว่าวันนี้ที่เรานำเสนอเรื่องของไฟแนนซ์ยึดรถเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่เตือนสติแล้วก็เป็นข้อคิดเพื่อหาทางออกอย่าตกเป็น
ครับ
เบี้ยของผู้อื่น เบี้ยของผู้อื่นหมายว่าบางทีเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางเยอะนะครับ
ครับก็ให้ระวังไว้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกในรายการและเป็นห่วงครับเราถึงทำประเด็นในเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเราจะทำประเด็นเรื่องเดียวเกี่ยวกับการนำบ้านไปรีไฟแนนซ์ด้วย
ใช่ ใช่
นะครับทรัพย์สินอื่นที่จะไปรีไฟแนนซ์ด้วยว่าจะต้องรู้เรื่องข้อกฎหมายและจะต้องระวังอะไรบ้าง
ครับผม ครับรู้เขารู้เรานะครับเป็นสิ่งที่ดี
ครับ เอาละครับหมดเวลาแล้วครับอาจารย์โรจน์
นะครับผม ครับท่านผู้ชมติดตามรายการย้อนหลังเราได้นะครับที่ YouTube องค์กรพิทักษ์ความธรรมและเว็บไซต์ Thailand Today 2020 ที่ขึ้นหน้าจอสามารถสแกนชมรายการย้อนหลังของเราได้ครับผม
ครับหรือท่านจะกดมาเป็นแฟนเพจขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมก็กดมาได้เลยนะครับมีเรื่องราวใดๆนะครับ อยากจะให้เรานำเสนอแจ้งมาทางข้อความได้เลยเอาละครับหมดเวลาลงแล้วครับกับลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เริกยามดีแปร